ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนกว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ กับกิจกรรมกัปตัน โบนัสเติมครั้งแรกครับ หมื่น แต้ม FC ครับ ราคาเพียง พันสองร้อยสิบเก้า บาท หรือ สองหมื่น แต้ม FC ราคาเพียง สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ถูกกว่านี้ไม่มีแล้ว สวัสดีครับ อยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game วันนี้จะมาในคอนเทนต์นะครับ แนะนำนักเตะนะครับ กิจกัปตัน Week สี่ นะ ตัวใหม่เข้ามาแล้วครับ วันนี้เลยนะ จะมีตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ ตัวไหนคุ้มนะครับ ตัวไหนเป็นเพชรในตมหรือเปล่า หรือน่าเล่นไหมนะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอย่างละเอียดให้ฟังครับผม แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ รีวิวนักเตะคัดนักเตะมาให้นะ รบกวนติดตามช่องเป็นกำลังใจให้หน่อยครับผมสำหรับวันนี้นะ ที่ศูนย์ฟุตบอลนะครับ ขอแจ้งข่าวก่อนนะครับ ก่อนจะไปรีวิวนักเตะนะครับ มีแมตช์ไอคอนนะครับ เป็นฟีเจอร์ใหม่เข้ามานะครับในศูนย์ฟุตบอลนี้ เขาก็จะให้เลือกนะครับ ระหว่างปาร์คจีซุงนะครับ แอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้า กับเฟอร์ดินานด์ ซี บี หนึ่งร้อยห้า นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกรับได้เพียงตัวเดียวนะครับ โดย สอง ตัวนี้ครับจะมีหนึ่ง หนึ่งตัวนะที่จะอัพ โอ วี อาร์ สูงกว่านะครับ ซึ่งในส่วนนี้ครับก็จะคล้ายๆกับลูนี่กับวิดิตนะครับ เมื่ออดีตนะ ไม่รู้ใครจำกันได้ไหมนะครับ ที่ให้เลือกรับตัวใดตัวหนึ่ง ในช่วงเทศกาลที่เขาเตะ Soccer Aid กันนะครับ คล้ายๆกับกิจกรรมในปัจจุบันนะครับ ที่มันจะมีแมตช์ของไอคอนนะครับตำนานนักเตะเนี่ยมาเตะกันนะครับ ที่ประเทศเกาหลีหรือเปล่านะผมไม่มั่นใจ แต่ข้อมูลตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญนะครับสำคัญที่ว่าเราจะเลือกใครดี ที่ตัวนั้นจะได้ โอ วี อาร์ สูงสุดเท่าที่เป็นไปได้ เนี่ยครับจะเป็นแมตช์ที่ไอคอนมาเตะกันนะครับ ถามว่ามีโอกาสไหมที่จาก โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยห้า จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสิบ นะครับเนี่ยครับทั้งสองตัวนี้นะ ในทวิตเตอร์ของต่างชาติเนี่ยก็บอกว่ามีโอกาสเลยเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับจะเป็นรายละเอียดนะเตะ โดยทั้งสองทีมนะครับจะแบ่งเป็นทีมที่เป็นตำนานตัวเกมรุกนะครับ เป็นทีมชื่อว่าสเปียร์กับอีกทีมหนึ่งนะครับ เป็นทีมที่เป็นตำนานเกมรับนะครับ ชื่อว่าทีมชิลนะครับเนี่ยนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวเนาะสันนิษฐานนะครับ ทีมตำนานเกมรุกเนาะก็ต้องเก่งกว่าตำนานเกมรับนะสินะครับ แต่ถ้าอ้างอิงจากปีก่อนนะครับ ปรากฏว่าทีมตำนานเกมรับเนี่ยเอาชนะไปได้นะครับ พอปีก่อนนะครับ พอตำนานเกมรับชนะไปได้นะครับ โอ วี อาร์ ของวิดิตนะครับ มันก็จะเพิ่มสูงเลยจาก หนึ่งร้อยสอง นะครับ เพิ่มมา สี่ หน่วยเป็น หนึ่งร้อยหก เลยครับผม ส่วนเวลูนี่นะจาก หนึ่งร้อยสอง เพิ่มแค่ หนึ่ง หน่วยครับ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสาม เท่านั้นเอง ก็คือทีมที่ชนะนะ น่าจะเพิ่ม สี่ หน่วยหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าทีมไหนจะชนะนะครับ แล้ว โอ วี อาร์ จะเพิ่ม สี่ หน่วยเหมือนเดิมไหมนะครับ สี่ ถ้า สี่ หน่วยจริงนี่ก็จาก ร้อยห้า ไป ร้อยเก้า ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นรายชื่อนักเตะนะครับ ทีมตำนานเกมบุกนะครับ ทีม เอฟ ซี สเปียร์ โค้ชก็จะเป็นอาเซงเวนเกอร์นะครับ ด้านล่างสุด ดูครับ มีแต่ตัวตำนานเกมบุกทั้งนั้นเลยครับ ด็อกบาร์ก็มา ปาร์คจีซุง ทิรี่องลีโรนัลดินโญ่ สตีเวนเจอราร์ด กาก้า แกเรตเบลนะครับ เวลูนี่ แฟรงค์ริเบรี่ เอเดนฮาซา คาเรนเซดอฟ ตำนานทั้งนั้นนะครับ ยังดีนะครับ มีเจราจิบูฟอนมาตัวหนึ่งนะครับ เป็นโกให้ โหจะเล่นกันยังไงครับเนี่ย ไม่มีกองหลังเลยนะ ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับ ว่าจะเดากันเนี่ยว่าเกมทีมไหนจะชนะนะครับ แล้วการ์ดมันก็สวยด้วยนะครับ ดูสิครับ ส่วนถ้าลากมาทางขวานะครับ ก็จะมีตัวเข้าใหม่มาให้เราแลกนะ ซึ่งผมดูแล้วก็ไม่ได้ไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ เอาละกลับมาเข้าที่ประเด็นนะครับ นักเตะ week สี่นะ ตัวไหนที่คุ้มค่าบ้างนะครับ จะไล่ขึ้นไปจาก โอ วี อาร์ ร้อยแปด ก่อนนะครับ แต่โดยส่วนตัวนะครับ ตัว ร้อยแปด ร้อยเก้าสำหรับผมเนี่ย ผมว่าถ้าเราไม่ได้เหลือเศษจิ๊กซอว์จริงๆ ผมว่าไม่ควรแลกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบห้า กันยาเนี่ย มีแนวโน้มสูงมากๆที่ โอ วี อาร์ จะอัพเป็น หนึ่งร้อยสิบสาม แล้วครับ ตัวพวกนี้ก็จะเป็นตัวอะไหล่เท่านั้นเองนะครับ แต่ก็มาไล่ดูกันหน่อยนะครับ มาดู อาร์ บี ร้อยแปด ตัวแรกนะ เซมุตโคแมนนะ ตัวนี้ครับวิ่งช้าครับ วิ่งแค่ ร้อยแปด เพราะนั้นตัดทิ้งเลยครับ ไม่คุ้ม ตัวต่อไปครับ เอสสันอาวาเลสนะครับ ซี ดี เอ็ม ร้อยแปด ตัวนี้ก็ถ้าเหลือเศษจริงๆ ผมว่าแลกได้นะครับ เป็น ซี ดี เอ็ม สายเกมรับที่ดีเลยครับ ไม่บุกครับ ตัวนี้ตั้งรับสูงนะ มีเน้น tackle ด้วย มีหม่งลูกทรงพลังด้วยนะครับ ความสูงก็ดีนะครับ ก็คือถ้าใครขาด ซี ดี เอ็ม นะครับ แล้วเหลือเศษจิ๊กซอว์พอดี ผมว่าอวาเลสนี่น่าแลกเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปครับ ลินการ์ด ตัวนี้ครับ สองร้อย จิ๊กซอว์กับ ซี เอ เอ็ม ร้อยแปด นะ ดูพลังงานแล้วไม่ได้ครับ สี่ ดาว อันนี้ไม่เอาครับ ข้าม ตัวต่อไปครับ ซี บี นะ ชื่ออ่านว่าอะไรครับเนี่ย ไลโลเหรอ ใช้จิ๊กซอว์สองร้อย เองนะครับ ความสูง ร้อยแปดสิบเจ็ด ก็ใช้ได้ครับ การตั้งรับ ร้อยยี่สิบเก้า ก็ค่อนข้างสูงนะใน โอ วี อาร์ เท่านี้นะครับ แต่ฝีเท้าครับ แค่ ร้อยสอง นะ ค่อนข้างช้าเลยครับ แม้ว่า work rate จะดูดีนะครับ ไม่บุกนะ แต่ว่าด้วยความที่ฝีเท้ามันช้าเกินไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่เหลือเศษก็ไม่แลกนะ ตัวต่อไปครับ ฟอร์ดเบิร์กนะครับ โอ วี อาร์ ร้อยเก้า ซี เอ เอ็ม นะครับ ตัวนี้พลังงานสี่ดาวก็ไม่ได้ครับ ไม่แลกข้ามเลยครับ ตัวต่อไปครับน่าสนใจครับ ตัวนี้ผมเล็งไว้อยู่นะ ว่ามันน่าจะคุ้มค่านะครับ ก็คือคริสเตียนพูลิสิตนะครับ อาร์ ดับเบิลยู ร้อยเก้า ครับ สองเท้าเหมือนเดิมครับ เท้า ห้าห้า ความเร็ว ร้อยสามสิบสี่ เลยครับ การยิง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ ถือว่าสูงมากๆนะ ทั้งฝีเท้าแล้วก็การยิงนะครับ คุณสมบัติมีปั่นโค้งมีเหนือชั้นนะครับ พลังงานสี่ดาวครึ่งด้วยนะ ตัวนี้บอกเลยครับ ถ้าเราขาด อาร์ ดับเบิลยู จริงๆ คุ้มมากๆที่จะแลกนะครับ สี่พันห้าร้อย จิ๊กซอว์นะ ตัวนี้เล่นดีมากๆครับ พูลิสิต ตัวต่อไปครับ อิสโก้ครับ ซี เอ เอ็ม ซี เอ็ม หนึ่งร้อยสิบ ใช้ ห้าร้อย จิ๊กซอว์นะครับ แต่เอาอีกแล้วครับ พลังงาน สี่ ดาวอีกแล้วนะ แม้ว่าจะเป็น skill ลุงนะครับ แต่ว่าดูโดยรวมแล้วเท้าก็ไม่ใช่ ห้าสิบห้า สภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีครับ แปดสิบเอ็ด เอง เพราะฉะนั้นตัวนี้ข้ามได้เลยครับ ตัวต่อไปครับ ซี บี หนึ่งร้อยเก้า ครับ ชื่ออะไรครับเนี่ย กูเด็ดหรือเปล่านะครับ ชื่อชื่ออ่านยากมากๆนะ ฝีเท้า ร้อยหก ครับ การตั้งรับ ร้อยยี่สิบหก นะครับ ถ้าดูโดยรวมแล้วเนี่ย ผมว่าเกคีนะครับ ตัว ซี บี สัปดาห์ที่ สาม นะครับ ดูดีกว่าเยอะเลยครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ข้ามครับ ถ้าใครต้องการ ซี บี ก็ไปแลกเกคีดีกว่านะครับ ตัวต่อไปครับลอนตาโลมาติเนสนะครับ เอส ที หนึ่งร้อยสิบ จิ๊กซอว์นี่ใช้ หกร้อยห้าสิบ นะครับ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ มาดูไส้ในแล้วครับ พลังงาน สี่ ดาวครึ่งครับ ถ้า skill สี่ ดาวนะ โอ้ เหมือนจะใช้ได้ครับ มีคุณสมบัติปั่นโค้งนะครับ work rate เป็นสูงกลางนะ ดูโดยรวมแล้วครับ ถือว่าน่าเล่นเหมือนกันนะครับเนี่ยกับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ นะ แต่ถามว่าน่าแลกไหม ผมว่าถ้าเปิดได้อาจจะพอเล่นได้นะครับ แต่ว่าถ้าเอามาเอาจิ๊กซอว์มาแลกนี่ไม่แนะนำ ผมว่าฟอร์รันยังคุ้มกว่านะครับเดียโก้ฟอร์รันฟอร์รันได้ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ด้วยนะ ใช้จิ๊กซอว์เจ็ดร้อย กว่าเท่านั้นเองนะครับ ตัวต่อไปครับฮวนเซบาสเตียนเวลอนนะครับ ตำนานกองกลางของอาร์เจนตินานะครับ ตัวนี้ได้ skill ลุงเหมือนกันนะ พลังงานสี่ดาวครึ่งแล้วครับ ถ้า skill สี่ดาว คุณสมบัตินี่คือจัดเต็มนะครับ ดูค่าพลังโดยรวมนะครับ ค่อนข้างสมดุลเลยนะครับ จะเป็นตัวที่มีการส่งบอลที่สูงมากๆนะ ถ้าใครนะครับขาด ซี เอ็ม นะครับ สายปั้นเกมนะ ผมว่าตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ แต่การตั้งรับนะก็ธรรมดานะครับ ไม่ได้สูงเลยครับ แค่ร้อยหนึ่งนะ work rate เป็นปานกลางปานกลางนะครับ ก็จะยืนที่กลางสนามเสียมากกว่านะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ ซี เอ็ม สายขยันหรือว่าสายตัดบอลตัดเกมนี้ทำไม่ได้นะครับ ผมว่าตัวนี้อยู่ที่ความชอบนะ ตัวต่อไปครับเบนเซม่าครับ มาสักทีครับตัวท็อปหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ เอส ที ตัวนี้มาพลังงานสี่ดาวครึ่ง ถ้า skill สี่ดาวครับ skill ลุงนะ เสียดายครับฝีเท้ายังแค่ร้อยยี่สิบนะ ยังวิ่งช้านะครับ อาจจะตัวสูงนะครับ สูงร้อยแปดสิบห้านะครับ การยิงครับ ถือว่าดีมากๆครับร้อยสามสิบสองนะ แต่ว่าพอมันวิ่งช้านะครับ มันก็เลยไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ครับ แม้ว่าการเลี้ยงบอลจะโอเคนะ การส่งบอลก็ทำได้ดีนะครับ เป็น playmaker ที่ดีเลยครับ ปั้นเพื่อนเก่งนะ แต่ถ้าใครเป็นสายเลี้ยงบอลสายแทงทะลุช่องอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวก็ยังมองว่าฟอร์รันก็คุ้มกว่านะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ซอนเฮนมินนั้นไม่ต้องบอกเลยว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับ ผมแลกแล้วนะนะครับ ถ้าใครยังอยากเห็นรีวิวนะสามารถไปดูอีกคลิปหนึ่งได้นะครับ ผมรีวิวไว้แล้ว เก่งไม่เก่งไปดูได้เลยครับในคลิปนั้นนะครับ กับจิ๊กซอว์แค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ผมว่าถ้ายังไม่มี แอล ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนี่ย ผมว่าเปลี่ยนมาใช้ซอนได้เลยครับผม นี่ค่าพลังเม็ดส้มนะครับ สิบ สามสิบ นะครับ โหดจัดขนาดนี้เลยนะครับ โอเค คอนเทนต์นี้ครับก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้นะครับ กดติดตามช่องเป็นกำลังใจด้วยนะครับ จะได้เห็นคลิปไวนะครับ รู้เร็วก่อนใคร สวัสดีครับ